แม่เตือนภัย ลูกชายวัยสี่ขวบกำลังจะดูดน้ำ ตกใจ เจอตะขาบซุกในหลอด ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ลลิตาพลชม โพสต์ภาพและข้อความเตือนภัยว่า ตนเองได้ซื้อน้ำจากร้านแห่งหนึ่ง ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงคราม จากนั้นได้ขับรถพาลูกไปนั่งเล่นที่ร้านน้องที่รู้จัก ลูกอยากกินน้ำที่ซื้อมา เลยเอาแก้วน้ำกับหลอดไปให้ ซึ่งลูกชายได้แกะถุงพลาสติกที่ห่อหลอดออก แต่ไปเห็นเหมือนมีตัวอะไรอยู่ในหลอด เนื่องด้วยลูกชายวัยสี่ขวบกว่าๆเป็นคนที่กลัวแมลงมากๆ แม้แต่มดยังกลัว เลยเรียกแม่แม่มีตัวอะไรดำๆอยู่ในหลอด ตนรับหลอดมาจากลูกแล้วใส่ไปข้างถุงแก้ว แล้วลองเคาะๆดูว่าคืออะไร ก็ถึงกับตกใจ เพราะเจอตะขาบตัวเป็นๆ เลยเอาถุงที่ใส่หลอดออกมาดู พบว่ารอยซีลหลอดมันแตกออก เลยทำให้ตะขาบเข้าไปอยู่ข้างในได้ ตนจึงนำแก้วกับหลอดไปที่ร้านน้ำดังกล่าว เพื่อบอกให้ทางร้านระวังมากกว่านี้ ซึ่งทางร้านจะทำแก้วใหม่ให้ แต่ตนไม่เอา ทางร้านเลยคืนเงินมา สามสิบ บาท เราเลยบอกไปว่าถ้าลูกเราไม่ใช่เด็กขี้กลัว แล้วกินเข้าไปจะทำยังไง ถ้าลูกเราเป็นอะไรขึ้นมา คุณจะรับผิดชอบยังไง แล้วถ้าเป็นคนอื่นล่ะ คุณจะรับผิดชอบไหวไหม จากนั้นทางร้านก็ได้แต่ขอโทษ ซึ่งตนไม่เอาผิดอะไรไปมากกว่านี้ เงิน สามสิบ บาทช่วยอะไรไม่ได้เลย ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆ มันคือชีวิตของคนเลยนะ ใครจะคิดว่าหลอดที่ห่อด้วยถุงพลาสติก จะมีตัวอะไรเข้าไปได้ ใครจะไปทันดูว่ารอยซีลนั้นมันแตกออกลองคิดดู ถ้าลูกเราไม่ใช่เด็กที่ขี้ระวังขี้กลัว วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับลูกเรา มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ แต่มันคือชีวิตคนทั้งคน